กลับมาเบรกที่สองครับ กระดานพร้อมปากกาพร้อมฮะ อ่ะ เราไปจำนำข้าวกันครับ
ครับ
อ่ะใครก็ตามที่ไม่ได้ติดตามมาตั้งแต่ต้นนะฮะ ดูเลยครับ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงตรงนี้อ่ะสิบห้านาทีตรงนี้เดี๋ยวคุณจะเข้าใจ
อืม
นะ
อืม
อ่ะเริ่มต้นที่
เราเคย เราเคยคูณครั้งหนึ่งตอนปีที่แล้วละมั้ง
อือฮึ
ซึ่งปีที่แล้วไม่ดิไม่ปีที่แล้ว ปีที่แล้วคือ ปีที่แล้วป่านนี้โดนตีหัวละแต่วันนี้วันที่เท่าไหร่ละ
เออ วันนี้วันที่ห้าเออจริงๆโดนตีหัววันไหนนะ
เออ โดนตีหัววันที่สอง
วันที่สองพฤศจิกา
คืนวันที่สองใช่
เออ
ถ้าปีที่แล้วโดนตีหัวละ
เออ
สองปีที่แล้วเนี่ยคำนวณไว้รอบดูพูดมันเป็นเรื่องที่ภูมิใจเนาะ
ครับ <laughs>
คือเคยคูณไว้ครั้งหนึ่งตอนสองปีที่แล้วตอนที่เขาคงทำได้สักแบบสามฤดูกาล
อืม
ถูกไหมฮะ
คือสองปีที่แล้วตอนนั้นอภิปรายไม่ไว้วางใจพอดีอ่ะช่วงเนี้ย
แล้วก็มาคูณคูณสรุปเสร็จปุ๊บเจ๊งไปละสี่แสนล้าน
อ่า อืม
ตัวเลขทั้งหลายทั้งแหล่
ครับ
รวมมาเป็นสี่แสนล้าน ปีนี้เนี่ยก็คือรัฐบาลนั้นก็เจ๊งไปแล้วใช่ป่ะครับ
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยก็คือทำจำนำข้าวทั้งหมดห้าฤดูกาล
อืม อืม
นาปีนาปังนู่นนี่นั่น
ครับ
ถูกป่ะสองปีเก้าเดือนสองวันห้าฤดูกาล
อือฮึ
ใช้เงินภาษี
ทั้งสิ้น
อ่าใช้เงินภาษีอ่าใช้เงินนะใช้เงินแปลว่าไม่ใช่ขาดทุนนะ
อือฮึ
ใช้เงินแปลว่าไปไปขอทุนมา
อืม
ว่าพูดเป็นทุนก็ได้ เก้าจุดแปดห้า แสนล้านแสนล้านคือสลนะ
ครับ
อ่ะแสนล้านถูกป่ะ
อืม
ขาดทุนเท่าไหร่เดี๋ยวมาคำนวณกัน
ครับ
ซึ่งขาดทุนเนี่ยใครทำมาค้าขายก็ต้องเข้าใจว่าขาดทุนมันคือการเอาทุน
อืม อืม
ไปหักกับราคาขาย
อืม
ขายได้มากกว่าทุนชาวบ้านเขาทำกันนะฮะ
อืม ครับ
ขายได้มากกว่าทุนชาวบ้านเขาทำกันก็จะกำไร
อืมแต่กำไรไง
แต่ถ้าเกิดขายได้น้อยกว่าทุน
อืม
ก็เรียกว่าเจ๊ง
อืม
ถูกปะแต่โครงการเนี่ยมันเจ๊งแต่ยังไม่เกิดสาเหตุเป็นเพราะมันชัดเจนว่าไปรับต้นทุนมาสูงกว่าราคาตลาด
อืม อืม ครับ
แล้วไม่มีใครบนโลกนี้ที่บ้าซื้อต่ำกว่าราคาตลาดในคุณภาพดีๆ
อ่าถูกต้อง
นี่คือโดยตรรกะหลักการ
อืม
จะอ้างว่าช่วยชาวนาแล้วก็พูดตั้งแต่เบรกที่แล้วแล้วว่าไม่ได้ช่วยจริงเพราะมันรั่วไหลตกไปอยู่กับริ้วล้อ
อืมอืม
ถูกไหม
อืม
อ่ะเราก็เลยมาคำนวณกันตัวเลขที่ต้องใช้ก็คือทุนได้มาแล้วเท่านี้
ครับ
ถูกไหมฮะขาดทุนเท่าไหร่เดี๋ยวว่ากัน
อืม
อ่ะอันนี้เดี๋ยวมาเติมกันนะ
ครับ
เสร็จเราก็ต้องรู้อะไรราคาขาย
อ่ะราคาขาย
กับปริมาณที่ขาย
อืม
อ่ะเริ่มที่อะไรดีอ่ะเริ่มที่เป็นเป็นเลขที่
เอาเลขของใครก่อน
อ่ะเอาเลขที่เชื่อถือได้ก่อนแล้วเราก็จะไม่แตะในส่วนก่อนหน้านั้น
ครับ
เราจะมาแตะในส่วนที่ยังไม่เกิดขึ้นในทางบัญชีเรียกว่ายังไม่ปิดบัญชีไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่ได้มีการ
อืม
realize ภาษาไทยเรียกว่า
อืม คือเหมือนกับว่ายังไม่ได้มีการเอ่ออ่าอ่า
ตีมูลค่าที่มันชัดเจนนะปัจจุบันเหมือนเสมือนว่าไม่ขายก็ไม่ขาดทุนแต่มันต้องมีการเหมือนกับว่าตีมูลค่าไปก่อนว่าถ้าเกิดขายวันนี้จะขาดทุนเท่าไหร่
ครับ อืม อือฮึ
เพราะมันไม่มีทางที่จะแบบกาลประวัติศาสตร์ไม่ขายแล้วข้าวยังอยู่ดี
อืมอืม
ถูกไหมฮะเอาว่าตัวเลขที่หนึ่ง เจ๊งชัวร์ โดยกระทรวงการคลังปิดบัญชีแล้วล็อตแรกๆอะนะ คลังปิดรอบแรก
รอบแรกคือห้าหก
เล็ก ของคุณสุภาถูกต้อง
ห้าหกพฤศจิกา
ถูกห้าหกพฤษภา
พฤษภาเออ
คุณสุภาปิยจิตติ
อืม
ปิดบัญชีเอาไว้ว่าเจ๊งขาดทุน
สามแสนสามหมื่นล้านไหม
สามจุดสาม แสนล้านสล
ครับ
นี้นะเราไม่แตะกับก้อนนี้นะ
ครับ อืม
ก้อนนี้วิเคราะห์ชัดเจนคำนวณมาแล้วหม่อมองหม่อมอุ๋ยมาปึ๊บปึ๊บใกล้เคียงกันแต่เราขอเอาเลขที่โดยหน่วยงานที่ให้เป็นคนให้ทุน
อืม อืม
ณตอนนี้ สามจุดสาม แสนล้านเจ๊งจบไปก้อนที่หนึ่งก้อนที่สองที่เราอยากจะมาแตะเนี่ยคือก้อนที่
อืม
เอ่อเดี๋ยวนะก่อนจะไปก้อนที่สองขอพิสูจน์ก่อนว่าเลขที่คูณมาโดยสมมติฐานเนี่ยใกล้เคียงกับอันนี้
อืม
ซึ่งอันนั้นเนี่ยก็คือ เอ่อ
อ่าสามจุดสามแสนล้านมาจากไหน
ถูก เขาปิดบัญชีจากที่ยิ่งลักษณ์ขายข้าวได้ไปแล้วใช่ไหมครับ
อ่า
พฤษภาห้าหกเนี่ย
อ่า
พฤษภาห้าหกเนี่ยคือใกล้ยุบสภาละใกล้ใกล้เดี้ยงละ
ครับ ครับ
ถูกไหม อ่ะเอาว่ายิ่งลักษณ์เนี่ยขายข้าวทั้งหมดได้สิบห้าล้านตัน
อืม
ในสมัยตัวเองเนี่ยนะที่ไปเล่ขายอีลงอีลักอะไรเงี้ยขายได้สิบห้าล้านตันแต่เงินบาทที่เข้ามาเนี่ย
อืมอืม ได้เท่าไหร่
ได้ หนึ่งจุดแปดสอง แสนล้าน
ขายข้าวสิบห้าล้านตันได้เงินแสนแปดหมื่นล้าน
สิ่งสองเลขนี้นำมาได้ซึ่งราคาขาย
ราคาขายตันละ
อันนี้คือเราไม่รู้ถูกไหมเพราะอะไรปิดเป็นความลับ
อืม อ่า
แต่ละสมมุติฐานก็คือว่า ปริมาณขายเท่าไหร่ราคาขายเท่าไหร่หารกันได้รู้ราคาขายเฉลี่ยนะ
หารกัน
ถูกปะ
เออ
ตกมาหารปึ๊บปึ๊บหมื่นสอง ไม่ต้องไปทศนิยมอะไรของมันนะ
หมื่นสองพันบาทต่อตันนะ
บาทต่อตัน ตันข้าวอะไรข้าวสารถูกไหม
อืมข้าวสาร
เวลาเขาขายเขาขายข้าวสารถูกปะ
เออ
เสร็จปุ๊บต้นทุนเฉลี่ย ของการผลิตข้าวสาร
ข้าวสาร
ของประเทศไทยที่เป็นตัวเลขทางวิชาการอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน
เท่ากับขาดทุนละ
ถูกไหม
อืม
สองหมื่นแปดพัน ประกอบด้วยอะไรบ้างก็ไอทุนจำนำบ้าบอเข้ามา หมื่นห้าพัน
อืม
บวกค่าสีค่าโกดังค่าขนค่า แพ็คค่า
อืมอืม
ค่าศุลกากรค่า
คือพูดง่ายๆ
ดอกเบี้ยเงินกู้ทุกอย่างรวมหมดแล้ว
อ่า ทุกสิ่งอย่างจากแปลงนาไปถึงหม้อหุงข้าวคุณน่ะ ใช่ไหม
เจ๊งชัวร์
<laughs>
ตันละเท่าไหร่
เออ
ลบกันง่ายๆ ก็ หมื่นหกพัน
อืม
หมื่นหกพัน นี่คือเลขติดลบนะครับ บาทต่อตันแปลว่าทุกวินาทีที่ยิ่งลักษณ์อยู่ใน เดี๋ยวนะนี่ไม่ได้การโจมตีนะนี่คือการ
ตำแหน่ง เอาข้อเท็จจริงมาบอกใช่ไหมครับ
เล่าข้อเท็จจริงใช่ครับ
อ่า ยังไงต่อฮะยังไงต่อ
อ๋อโอเคใช้นิ้วโอเค
อ่า
<laughs> ขอโทษนะครับถ้าเกิดใช้นิ้วที
อืม
อ่ะ
อ่ะ
แล้วก็อ่ะสรุปว่าขีดเส้นใต้สองเส้น ทุกวินาทีที่ยิ่งลักษณ์อยู่เจ๊งชัวร์ขายข้าวหนึ่งตันปุ๊บเจ๊งชัวร์
ครับ อืมอืม
หมื่นหก ขายข้าวไปกี่ตัน
สิบห้าล้านไง
สิบห้าล้านตัน อ่ะ
คูณไป
มีเครื่องคิดเลขที่บ้านไหมครับ
คูณหมื่นหก
มาคูณพร้อมกันนะ
เออ ได้เท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวนะกดผิด
สิบห้าล้านตันคูณหมื่นหก
อืมหมื่นหกไม่ต้องกดศูนย์เยอะก็ได้จำไม่ได้เนี่ยได้เท่าไหร่สรุปรวมทั้งสิ้นขาดทุนปึ๊บปึ๊บ
อืม
สองแสนสี่
อืม
แสนล้านถูกไหมฮะ สองแสนสี่หมื่นล้านจากการขายข้าวล็อตแรกของเขา
ครับ
ถูกปะรวมค่าอะไรดอกเบี้ยเงินกู้
อืม อืม
สองปีเก้าเดือนสองวันนู่นนี่นั่นค่าบริหารจัดการ ค่าไปจ้างคนนั้นคนนี้มาเฝ้าโกดัง
อืม
ค่าต่างๆนานาซึ่งตกประมาณแบบเหมือนปีละประมาณ เจ็ดหมื่น ล้าน
ครับ
ถูกป่ะฮะสองปีก็แสนกว่า ค่าบริหารจัดการบวกค่าดอกเบี้ยทั้งหมดอะ ล่ำซำให้แบบถูกๆเลยนะนี่คือนี่คือช่วยช่วยยิ่งลักษณ์แล้วนะช่วยปัดลงแล้วนะ
อืม
หนึ่งแสนล้านถูกไหม
อืม
อันนี้บริหารจัดการบวกกับดอกเบี้ยจากการขายข้าวรวมกันทั้งหมด
อืม
สามจุดสี่ ละสอดคล้องกับคุณสุภาไหม
โอเค
ถูกปะอันนี้คือ make sense ต้องการจะมาชนเลขว่าเลขคุณสุภาเลขคุณสุภา
อืม อืม
ตรงกัน
อืมฮึ
จบ
โอเค
ถูกไหมฮะเสร็จปุ๊บแต่เลขเนี้ยนำมาให้เรา นี่เก็บไว้หนึ่งทีก่อน
ครับผม
อ่าเก็บไว้หนึ่งทีถ่ายรูปไว้
ถ่ายรูปเหรอ <laughs> ถ่ายรูปบนกลางรายการเลย
อ่ะ เสร็จปุ๊บ
<laughs> อ่าถ่ายรูปไป
ช่วยจำนะ
อ่าจำละจำละ
สรุปราคาขายเฉลี่ยของข้าวยิ่งลักษณ์แล้วข้าวยิ่งลักษณ์ตอนสมัยยิ่งลักษณ์ขายข้าวยังดีหรือข้าวเสียแล้ว
ครับ ยังดีสิ
ข้าวดีนะ
เออ
สาเหตุที่ถามข้อนี้เพราะอะไรเพราะตอนนี้มีอะไร
เพราะอะไรฮะ มีข้าวเสื่อม
ถูก
อืม
ถูกปะข้าวหายคือศูนย์เลยถูกปะ
อืม
สรุปว่าขายยิ่งลักษณ์ขายข้าวดียังได้หมื่นสองเลยอย่ามาทำอวดเก่งบอกได้สองล้านล้านเมื่อกี้
อืม อืมอืม
ขี้โม้ เสร็จเจ๊งหมื่นหกต่อตันนะ
อืม
อ่ะจบสรุปสรุปว่าสมมติฐานของคุณสุภาเนี่ยได้ตัวเลขมาสอดคล้องซึ่งกันและกัน
ลบ ถูกต้อง อ่าตอนนี้หยุดอยู่ที่เดือนพฤษภาคมปีห้าหกเรามาดูหลังจากนั้นฮะ
อ่านี่คือจบณข้าวที่ยิ่งลักษณ์ขายแล้วถูกไหมฮะ
ครับ อืม ฮะ
ข้อสองมาคำนวณสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นเพราะยังขายไม่ออกยังล้นโกดังอยู่
ครับผม เดี๋ยวตอนนี้เหลือประมาณหกนาทีแล้วนะต้องรีบนิดนึงแล้วนะ
อ่ะ อ่าตายละ
เออ
เจ๊งข้าวดี
อ่า
เจ๊งข้าวดีเท่าไหร่สองล้านตันถูกปะ
ครับ
เมื่อกี้ตัวเลขก็คือเอาสองล้านตัน
อืม
เจ๊งต่อตันเท่าไหร่หมื่นหกถูกไหม
อืมอืม
อ่ะคูณใครมีเครื่องคิดเลขคูณ
อืม ครับ
ปึ๊บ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 ล้านก็ตั้งมันไว้อย่างเงี้ย
อืม
หมื่นหกคูณสองได้สามหมื่นสองถูกป่ะครับ
สามสิบสอง อือฮึ
สามหมื่นสองพัน ล้านก็ยกขึ้นมาเลยถูกป่ะ
ครับ
ล้าน เท่าไหร่
บาทดิ
บาท อ่ะโอเคนะ
ครับ
นี่เจ๊งข้าวดี
อืม
นี่เจ๊งข้าวดีนะ
อืม
เสร็จปุ๊บ เจ๊งข้าวเสื่อม เจ๊งข้าวเสื่อม
อืม
ตอนนี้มีการขอโทษมีการออบอกว่าข้าวเสื่อมที่จะขายเนี่ยขายไม่ได้ราคาเท่าข้าวดีข้าวดีได้ หมื่นสองพัน ข้าวเสื่อมได้ ห้าพัน
อืม
ถูกมากนะ ห้าพัน
ครับ
ข้าวเสื่อมได้ ห้าพัน ถูกไหมฮะ
ครับ
อ่ะเจ๊งข้าวเสื่อม ซึ่งข้าวเสื่อมกี่ตัน
สิบสามเหรอสิบสามล้านป่ะ
สิบสาม สิบสาม ล้านตันถูกไหมฮะ
อ่า
ถ้าเป็นข้าวดีเนี่ยจะเจ๊งตันละ หมื่นหกพัน ถูกไหม
อืม
แต่ถ้าข้าวเสื่อมเนี่ยราคาขายข้าวดีราคาขายข้าวเสื่อมต่างกันกี่บาท
สองหมื่น
เมื่อกี้
สาม
หมื่นสองพัน ลบกับ ห้าพัน
อืม
ถูกปะ
อืม
ขายข้าวดียิ่งรักขายได้ หมื่นสองพัน เอง
อ
แต่ถ้าข้าวเสื่อมขายได้ห้าพัน
ื ม
หมื่นสองพัน
เจ็ดพันนะ
ต่างกับห้าพัน คือ เจ็ดพัน
อ๋อเจ็ดพันเหรอ
ถูกนี่ก็ต้องบวก เจ็ดพัน ไปตรงนี้เข้าไปอีก
อืม
ราคาขาดทุนต่อที่มันก็จะมากขึ้นเป็นสองหมื่นสามพัน
อืม
ซึ่งถูกต้อง
ครับ
เพราะฉะนั้นการคูณเลขของ สิบสาม ข้าวเสื่อมเนี่ยจะใช้การคูณที่เป็นมีแบบ
อืม
ขาดทุนเพราะมันเสื่อมลงไปแล้วอีก
ครับ
เพราะฉะนั้นคูณนี้ครับ สิบสาม ล้านตันคูณ สองหมื่นสามพัน
อืม นี่นะ
สองหมื่นสามพัน คูณ สิบสาม
เออ
อ่ะ
สองเก้าเก้า
สองเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ หน่วยนี้ก็ยกขึ้นมาเหมือนเดิม
ล้านบาท
แต่เป็นล้านบาท โอเค
อ่า
ข้าวหายนี่แหละ
อ่า
ข้าวหายนี้ก็คือ ข้าวหายนี้ก็หายไปอยู่ไหน หายไปอยู่ในพุงคนบางคน
ไม่รู้เหมือนกัน
ถูกไหมฮะ
<laughs>
หายสามนะ
หายสามอ้าว
สามคูณเท่าไหร่ก็คูณทั้งหมดเลยที่เป็นต้นทุนทั้งหมดที่เกิดขึ้น
อืม
เพราะเราจะไม่ได้เลขนั้นกลับมาอีกต่อไปแล้ว
สองแปด ครับ
ถูกไหมฮะ
อืม
สองแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์คูณสาม แปดหมื่นสี่
อ่าแปดหมื่นสี่
หน่วยเดิมล้านบาท
อ่า
ถูกปะ
โอ้ตัวเลขกำลังจะออกแล้วนะคุณผู้ชม
อ่ะ บวกกันมา ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์
อืมอืม
ถูกไหม สองเก้าสี่ เป็น สิบห้า
อืม
ทดหนึ่ง อันนี้แบบเบสิกมาก เป็น สิบสาม สิบสาม กับ แปด เป็น ยี่สิบเอ็ด หนึ่งทดสอง
ครับ อืม
สี่ โอเค
อ่า
เพราะฉะนั้นเลขที่ ขาดทุน
อืม
จากข้าวที่อยู่ในสต็อก
อืม
ตอนนี้
คือหลังจากคุณสุภาคือข้าวที่พลเอกประยุทธ์บอกอ่ะสิบแปดล้านตันเนี่ยอ่ะ
อ่า แล้วก็แบ่งเป็นดีเสื่อมหาย
อ่า
ขาดทุนนู่นนี่นั่น ในสต็อกณตอนนี้รวมกันขาดทุน
สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพันล้านบาท
สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นี่คือนี่คือหลักการคำนวณทางคณิตศาสตร์ที่คิดตามแล้วถ้าเกิดใครเอะอะไรยังไงก็ก็ก็
อืม
Facebook Twitter นู่นนี่นั่นมาแบบ
ได้
อันนี้ดิฉันว่าผิดนะคะ
อ่าได้ได้ได้พร้อมรับพร้อมรับ
ก็ตามสบาย เอาว่า
อ่าบวกกันสองก้อน
อันนี้คือเจ๊งในสต็อก อันนี้คือเจ๊งยิ่งลักษณ์ขาย
ครับ
ถูกไหมฮะ อันนี้เนี่ยเราเอาให้เป็นแบบยังไม่มีค่าบริหารจัดการด้วยซ้ำไป
อืม
ซึ่งถ้ามีด้วยด้วยอัตราเดียวกันก็พอๆกัน
อืม
อ่ะ สามจุดสาม กับ สี่จุดหนึ่งห้า
อืม
ได้เท่าไหร่ เจ็ด
เจ็ดจุดสี่
จุด สี่ห้า แสนล้าน
นี่คือตัวเลขทั้งหมดของจำนำข้าว
อันนี้คือตัวเลขอะไร ขาดทุนนะ
อืม
ตัว
ขาดทุนนะครับ
ตัวเลขขาดทุนในสมมุติฐานของฉันคือ
อืม
เจ็ดจุดสี่ห้า แสนล้านบาท
อือฮึ
แล้วต้นทุนที่ใช้ อ่ะ ใส่มานะ เมื่อกี้คูณกันได้เท่านี้
อืม
สล
อืม
สลสสว่ะ
ใช้เงินไป เก้าจุดแปดห้า แสนล้าน
เจ๊ง
ขาดทุน เจ็ดจุดสี่ห้า แสนล้าน
อืม แปลว่าแล้ว
อืม
แล้วไอ้เงินที่ดีๆทั้งหลายที่เหลือทั้งแหล่เนี่ยคือ
อืม
สองจุดสามเก้า แสนล้านคือ
อือฮึ
คืออีกส่วนหนึ่งอะ นึกออกปะที่
อืม อืม
มันก็หาไม่ได้ว่าสุดท้ายเลขไปจบอยู่ที่ไหน
อือฮึ นี่นะ โอ้ วันนี้เป็นบัญญัติไตรยางศ์
กลับมาที่หน้าได้ละ โอเค
บัญญัติไตรยางศ์ของการจำนำข้าวตั้งแต่โน่นนะฮะเริ่มหาเสียงอ่ะ
เงินที่ มีคนถามเงินที่โกงอยู่ไหน อยู่ในแบบตามท้องถิ่น อย่างบางคนเนี่ย อย่างที่เราบอกไงว่า
อืม
อย่างที่เราบอกว่า เอ่อ ถ่ายรูปไว้ก็ได้นะครับ อย่างอย่างที่เรา
อืม
อย่างที่เราเคยบอกว่า มันโกงทั้งมีจำนำข้าวมีการจำนำข้าวสี่ขั้นตอน
อืม
โกงได้ ยี่สิบ วิธีการ
อือฮึ
คุณก็ย้อนกลับไปตั้งแต่ต้นน้ำ
อืม อืม
จำนำข้าวหรือต้นน้ำคือใคร
อืม
เกษตรกร ถูกปะ ข้าวของเกษตรกรที่รับเข้ามาในโครงการจำนำตั้งแต่ต้นน้ำน่ะ เป็นข้าวคนไทยทั้งหมดไหมที่ขึ้นทะเบียนกับธกสทั้งหมดไหม ไม่ใช่
อืม อืม
มีแบบเอาขนมาจากกัมพูชานู่นนี่นั่นอะไรอีก
อืมอืม
ถูกไหมฮะ มากลางน้ำเสร็จปุ๊บปลูกมาโกงชาวนาก็แล้วทั้งการชั่งน้ำหนักต่างๆนานา
ครับ
อยู่ในโรงสีข้าวใหม่มาปุ๊บ
อืม
ริ้วล้อรอละไปรับข้าวใหม่
อืม อืม
เพื่อไปขายแพงๆก่อน เพราะมันมีตลาดที่รับซื้อข้าวคุณภาพดี
ครับ
ถูกไหม
อืม
แล้วพอจะมาเช็คสต็อกไอ้โรงสีโกดังนี้ ไปเอาข้าวเก่ามาแหมะเก็บเอาไว้แทน
อืม อืม
สุดท้ายยอดเนี่ยได้เท่ากันไหมเท่าแต่ข้าวที่ดีที่ไม่ดีเนี่ย
อืม
ต่างกันไปหมดละ
ครับ
คือเอาว่าวนไปวนมาสุดท้ายคนที่รวยคือใคร
อืม
เอ่อ สอดคล้องกับตัวเลขการจดทะเบียนรถหรู
อืม
ที่ทางกรมสรรพสามิตก็กำลังจับตัวอยู่ว่าใครนำเข้ารถหรูไม่เลี่ยงภาษี
มันเพิ่มขึ้นใช่ไหม
เจ๊ดงเจ๊ดออะไรก็ไม่รู้แหละ แล้วก็เพิ่มขึ้นที่จังหวัดไหนบ้าง
อืม
ส่วนใหญ่สอดคล้องกันว่าเป็นจังหวัดที่มี
โรงสีเยอะ
โรงสีทั้งสิ้น
อืม
ถูกป่ะ ส่วนใหญ่เป็น
คุณไปดูโรงสีตามภาคเหนือภาคอีสาน
ใช่
เดี๋ยวคุณจะเห็น Lamborghini จอดอยู่ในโรงสี
อะไรอย่างนี้เป็นต้น
จริงๆ ผมไม่ได้โม้นะ มีหลายที่ด้วย
ครับ คือเอาว่าสรุปทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้เนี่ย สอดคล้องเชื่อมโยงตั้งแต่คำสัมภาษณ์
อืม อืม ครับ
ตัวเลขทางวิชาการ
อืม
ของหน่วยงานอิสระนะ
ครับผม
แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็
โอเค
ก็ทางที่เขาบอก หกถึงเจ็ด แสนล้าน เราคำนวณของเราเองเราก็ได้ เจ็ดจุดสี่ห้าแสนล้าน
ก็เจ็ดจุดสี่ห้าแสนล้าน
ถูกไหมฮะ
แล้วสุดท้ายผมสรุปผมดู Post Today นะฮะ เอ่อ เขาคำนวณกันมาว่าหนี้ของเกษตรกรทั่วประเทศไทย มีจำนวนประมาณล้านสองแสนล้านบาท
อืม
ดูดิ นี่ก็เก้าแสนแล้ว
ถูกไม่
คือถ้าถ้าถ้าคิดแบบโง่ๆง่ายๆไม่มีจำนำข้าวนะ
ครับ
ไม่เสียเงินไปกับจำนำข้าวนะอยู่ดีเทเงินก้อนนี้เอาไปให้ชาวนาเอาไปให้เกษตรกรทั่วฟ้าเมืองไทย
ใช่ ถูกนี่คือ logic
ปลดหนี้หมดเลยเกือบหมดนะ
นี่คือ นี่คือ logic หนึ่งที่น่าคิดเหมือนกันนะครับเพราะว่า
เออ
ชาวนาไทยเนี่ย
อืม
คือจำนำข้าวตอบโจทย์ชาวนาไหมสองปีเก้าเดือน
อืมอืมอืม
คือดูง่ายๆว่าทำไมตอนนี้หนี้เขาเพิ่มมากกว่าตอนที่
นั่นสิ ยังไม่มี
ไม่มี แล้วเขาอ่ะมีหนี้อยู่แล้วอย่างที่ว่าล้านสองใช่ไหมหนึ่งจุดสองล้านล้านเอาไอ้ก้อนเนี้ย
อืม อืมอืม
ตัดตอนการโกงทั้งหมดทั้งสิ้น
อืมเอาไปเทให้เลย
หารแจกเลยสี่ล้านครัวเรือนเขาอาจจะแบบ
จบเลย
จบแต่จริงๆก็ไม่ทำอย่างนั้นหรอกถ้าเกิดรัฐบาลที่มีความสามารถในการบริหาร
อืม ครับ ครับผม
แล้วคราวนี้ครับก็ขออนุญาตโยงเข้ากับ ทีมนโยบายของพรรค
อ่าแต่ขอทิ้งท้ายสักนาทีหนึ่งนะเดี๋ยวเกินเวลานิดนึงอ่ะ
ประชาธิปัตย์ซึ่งคือ ครับคุณ คุณกรณ์เป็นประธานกรรมการบริหาร
อืม
เอ่อรู้ซึ้งตัวเลขเหล่านี้เข้าใจกระบวนการของกระทรวงการคลังหมดจึง
อืม
มีโครงการหนึ่งชื่อโครงการเกษตรเข้มแข็ง
อืม
ซึ่งล้อกับไทยเข้มแข็งแต่อันนี้คือเจาะภาคเกษตรอย่างเดียวคือเอาผลเสียจากจำนำข้าวทุกอย่างเนี่ยมาสร้างความเข้มแข็งให้ภาคการเกษตร
อืม อืม
ดูตั้งแต่ชาวนาจนถึงคนกิน
อืม
แล้วก็โครงการเนี่ยจะมีการ opening มีการ launch โครงการในปลายเดือนนี้ซึ่งเราก็จะมาเล่าให้ฟังว่าหากโครงการนี้สำเร็จในระดับย่อยๆเพราะตอนนี้เราไม่ได้มีตำแหน่งอะไรทางการเมืองถูกไหมครับ
อืมอืม อืม
ก็ทำกันในระดับแบบ
โอเค
local กันก่อนเรื่อยๆพอเสร็จปุ๊บ
ผมว่านะอ่า
แล้วเดี๋ยวก็จะมา
อืม
โยงกับเรื่องนี้ได้ว่าในทางนโยบายทำไงต่อ
เดี๋ยววันศุกร์จะมาเล่าให้ฟังเรื่องนี้กันละกันแล้วก็เดี๋ยวน่าจะมีการถ่ายทอดสดกันกับบรรยากาศในการทำโครงการนี้แหละ
อ่าได้
เดี๋ยวจะเอารายละเอียดมาฝากกันนะฮะ
ครับ ครับ
อ่ะวันนี้ได้ความรู้แบบเต็มๆเกี่ยวกับเรื่องของขาดทุนโกงจำนำข้าวนะฮะ หมดเวลาแล้วครับรีรันอีกครั้งหนึ่งก็สี่ทุ่มกว่าๆโดยประมาณ พรุ่งนี้กลับมาติดตามกันต่อกับฟ้าทะลายโจรสี่โมงเย็นโดยประมาณนี้เราสองคนลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ